สวัสดีค่ะ วันนี้อ๋อจะมาผ่าขนมเปี๊ยะด้านในให้เพื่อนๆดูนะคะพอดีทำไปเมื่อวานนี้ 50กว่าลูกนะคะ ก็คือ ขายหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเอาไปแจกเพื่อนบ้านหมดเกลี้ยงละอันนี้ก็คือเหลือ 4 ก้อนสุดท้ายนะคะอ๋อจะมาผ่าให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าด้านในของเขาเป็นไงมั่ง เพราะว่ามันเป็นการ ทำครั้งแรกเนาะแป้งจะไม่นุ่มนะคะ สูตรนี้เป็นแป้งแบบว่าร่วน หวานน้อยแล้วก็ร่วน แป้งร่วน ก็โอเคอยู่นะคะสำหรับการทำครั้งแรกเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ